สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างสมชาย ทำตู้สี่เหลี่ยมสองตอนครับ สี่เหลี่ยมสองตอนทึบล่างครับมีลิ้นชักสี่ตัวสี่บานทึบครับเพื่อนๆข้างก็บานทึบครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะไปทำสีแล้วครับ เป็นสี่เหลี่ยมบานตรงครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีลิ้นชักด้วยกันสี่ตัวครับ นี่ครับดูฝีมือครับการเข้าปากไม้ครับ เป็นลายขีดนะครับสวยงามครับเพื่อนๆนี่ครับด้านข้างทำเป็นลักษณะทึบเรียบครับ เป็นลักษณะทรงโบราณครับแต่เป็นลายขีดครับแล้วก็มีลิ้นชักสี่ตัวมีบานทึบครับด้านล่างครับ ขนาดจะอยู่ที่ความลึกครับห้าสิบห้าเซนครับ ความกว้างก็สองเมตรครับเพื่อนๆ ความสูงสองตัวรวมกันก็สองเมตรสิบครับ ตัวล่างสูงเก้าสิบเซนครับตัวบนสูงเมตรยี่สิบครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม้สักอายุประมาณสี่สิบห้าปีครับ เป็นไม้สักแห้งนะครับเพื่อนๆตู้โชว์เนี่ยครับตู้โชว์สี่เหลี่ยมแบบนี้ครับต้องใช้ไม้สักแห้งครับถ้าไม้ไม่แห้ง ไม่แห้งพอนะครับมันจะทำให้หลังตู้แตกครับ ถ้าไม้แห้งมีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะแตกก็น้อยมากครับเพื่อนๆแตกแบบไม่น่าเกลียดครับ นี่ครับมองด้านไกลๆครับสวยงามครับเป็นตู้โชว์ครับเหมาะสำหรับกั้นห้องครับโชว์ของได้สารพันเลยครับ สารพัดประโยชน์เลยครับ ทำจากไม้สักครับซื้อกันครั้งเดียวใช้กันยาวตลอดไปเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตู้กันบ่อยๆครับ ไม้สักครับทำอะไรก็สวยครับเป็นไม้สักเป็นไม้ยอดฮิตครับเป็นไม้ที่นิยมมาทำเฟอร์นิเจอร์ครับเพื่อนๆนี่ครับแบ่งออกเป็นสองช่องครับบานครับช่องละสองบานประกบกันครับ ปากไม้ปากบัวครับดีหมดเลยครับไม้ก็สวยงามมากครับ นี่ครับ สนใจก็สอบถามราคาได้เพื่อนๆแต่ก็ขอตอบในข้อความครับเพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายครับเพราะว่าลูกค้าที่รับไปจำหน่ายคือคนที่ซื้อ เราไปจำหน่ายอีกทีครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราอยู่ครับ เรามีหน้าที่ทำอย่างเดียวครับเพื่อนๆส่วนมาก การตลาดนี้ก็เป็นเพราะ พ่อค้าแม่ค้าครับที่มารับเราไปจำหน่ายอีกทีครับ ไปหาตลาดให้เราครับ เราก็ต้องรักษาไว้ครับ ถ้าไม่งั้นเรา ทำด้วยขายด้วย คงไม่ได้ครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ นะครับตู้สี่เหลี่ยมสวยงามมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ